สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พิกัดอยู่ที่ท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ บ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ บนเนื้อที่ สองร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้แยกประตูชัยโรงเรียนพะเยาพิทยาคมนะคะ บ้านหลังนี้เป็นเจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือต้องการนัดชมบ้านนะคะ หรือต้องการต่อรองเจรจาราคานะคะ ก็สามารถติดต่อคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน บ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ กว้างๆเลยค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือๆข้างบ้านนะคะ ให้ปลูกต้นไม้ได้อีกนะคะทุกท่าน หากท่านใดกำลังมองหาบ้านพักอาศัยนะคะ หรือว่าต้องการทำเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ พิกัดจังหวัดพะเยานะคะ สามารถเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ติดต่อเจรจาราคากับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ คลิกตรงชื่อคลิปจะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรเด้งขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ